คุณสุวรรณนะคะ คิดถึงทุกคนที่อยู่นานะคะ ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณสมศรีนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ลม ลมแรง ลมแรง ลมแรงมาก แต่ยังไงก็เอาตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่รอดแน่ๆเลย นี่ ดูแล้วนะมันน่าจะไม่รอดแน่ๆเลยนะ เพราะดินก็แห้งแห้ง นี่ดอกไม้ก็จนแห้งเหี่ยวหมดแล้ว ตอนนั้นนะกำลังสวยๆงามๆเลย ยอดอวบๆ ตอนที่แม่ดาให้น้ำสม่ำเสมอนะ พายุลมแรง แต่ก็เป็นห่วงต้นไม้ รดน้ำแล้วก็ยังไม่ฟื้นเลย ไปกลับเถอะพายุมา เดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน เดี๋ยวฟ้าแลบฟ้าร้องนี่วิ่งไม่ทันแน่ๆเลย พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอาแต่เช้า พรุ่งนี้เช้าค่อยมาลดแต่เช้าเนาะ เพราะว่าพายุลมแรงขนาดนี้นะ เดี๋ยวจะวิ่งไม่ทัน ถ้าฟ้าแลบฟ้าร้องมานี้วิ่งไม่ทันแน่ๆเลย นั่นฟ้าแลบแล้ว โอ้โห โอ้โห วิ่ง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  ลมแรงมากเลย ไฟตะเกียงดับหรือยัง ดับแล้ว ประตูหน้าต่างก็ปิดแล้ว โอ้โห ลมแรงมาก โอ้ยต้องรีบวิ่งไปเก็บเสื้อผ้า เสื้อผ้าคงจะปลิวหมดแล้ว